วันนี้เราจะพาไปดูความคืบหน้าสำหรับประเด็นเรื่องของแตงโม ที่หลายๆคนนั้นกำลังกลับมาให้ความสนใจเกี่ยวกับประเด็นนี้ วันนี้ทางอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ได้ออกมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องนี้ในหัวข้อที่ว่าคืนความเป็นธรรมให้แตงโม วันนี้ขอกราบขอบพระคุณ พันเอกนายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์ อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎที่ได้มาให้ความรู้และชี้แจงแสดงหลักฐานที่ทำให้เห็นว่าน้องแตงโมไม่ได้เสียชีวิตด้วยการที่ปัสสาวะแล้วตกน้ำที่ท้ายเรือ และยังได้บรรยายเกี่ยวกับให้ความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า หนึ่ง บาดแผลบนต้นขาขวาเกิดขึ้นบนบกไม่ใช่ในน้ำ สอง ลักษณะบาดแผลเหมือนเป็นรอยมีดไม่ใช่ใบพัดเรือ สาม มีเรือสกูตเตอร์สี่ลำพาเรือไปยังอีกจุดหนึ่งที่มีเรือลำที่สองอยู่บริเวณเดียวกัน และ สี่ พบพิรุธและเงื่อนงำในการสอบสวน ในคดีนี้เป็นจำนวนมาก เอาไว้ผมจะย่อยนำเสนอให้ฟังในรายละเอียดอีกครั้งนะครับ ด้วยจิตคารวะลงชื่อ ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออก มหาวิทยาลัยรังสิต ประจำวันที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด สำหรับเรื่องราวนี้จะเป็นต่อไปทางที่ทางไหน กรุณารอติดตามชมรับตอนต่อไปนะครับ ร่วมแสดงความเห็นกับเรื่องนี้ช่องคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ